ล่าสุดนะครับทางเจมี่คาราเกอร์นะครับอดีตตำนานของลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ในตอนนี้เขาเริ่มกังวลแล้วนะครับกับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากครับถึงแม้ว่าในเกมล่าสุดนะครับลูกทีมของเอริกเทนฮากจะทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับลีดมา สอง ประตูต่อ สอง ครับแต่ทางเจมี่คาราเกอร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้สึกว่าแมนยูในยุคของเอริกเทนฮากแตกต่างจากยุคของกุนซือคนอื่น ย้อนกลับไปในยุคของมูรินโญ่เขามีปัญหากับบอร์ดบริหาร ในยุคของหลุยส์ฟานกัลนะครับการทำทีมก็ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของแฟนบอล ในยุคของโอเล่กุนนาร์โซชา ก็ไม่ได้มีใครคาดคิดนะครับว่าเขาจะพาทีมคว้าแชมป์ได้ แต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้ยุคของเอริกเทนฮากแมนยูเหมือนรู้แล้วว่าตอนนี้กำลังทำอะไร แล้วเอริกเทนฮากก็สามารถสร้างความแตกต่างได้แมนยูในยุคของเอริกเทนฮากครับเหมือนได้สปิริตที่หายไปนานกลับมาแล้ว และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของทางเจมี่คาราเกอร์ครับอดีตตำนานของลิเวอร์พูลครับที่พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากว่าตอนนี้เขารู้สึกเริ่มกังวลกับฟอร์มการเล่นของแมนยู